สวัสดีครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยอยากจะมีลูกที่ดีหรือมีลูกอภิชาตบุตรลงมาเกิดกับตัวเองนะครับแต่บางคนเนี่ยมีลูกยากไม่มีสักทีนะครับหรือบางคนที่มีกากบาทฝ่ามือเนี่ยแล้วมีลูกแล้วเนี่ยอายุเยอะแล้วมีลูกแต่ลูกดื้อเนี่ยจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับวันนี้ผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับดวงชะตาลายมือหรือเคล็ดลับต่างๆหรือคาถาอาคมต่างๆมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผมกล่าวขอบคุณล่วงหน้าที่เมตตารับชมนะครับอันนี้ผมขออนุญาตขายของแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เทียนหอม Chandle นะครับเทียนหอมไข่ถั่วเหลืองที่ผมใส่น้ำมันเสกหลวงพ่อหงไปด้วยเพื่ออะไรเพื่อจุดแล้วให้พลังมงคลแห่งน้ำมันเสกหลวงพ่อหงเนี่ยกระจายไปฟุ้งทั่วบริเวณไม่ว่าจะเป็นห้องพระหรือห้องนอนหรือบริเวณไหนก็ได้ของบ้านนะครับให้มีความมงคลและเป็นสิริมงคลแห่งพลังของน้ำมันเสกนะครับและตอนนี้แถมจี้สาริกาคู่เรียกทรัพย์อยู่นะครับก็คืออันนี้เอาไว้ห้อยติดตัวทำพิธีแล้วนะครับเพราะจี้อย่างเนี้ยไปบูชาทั่วไปเนี่ยร้อยเก้าเก้า สองเก้าเก้านะครับแต่อันนี้ผมแถมให้คู่กับเทียนหอมเลยเทียนหอมนี่หอมมากนะครับลูกค้าที่อุดหนุนไปทุกคนชมทุกคนเลยว่าหอมนะครับแล้วก็อันเนี้ยเราสามารถจะใส่ในกระเป๋าเงินหรือห้อยติดตัวหรือใส่ในที่เก็บเงินก็ได้นะครับอันนี้เทียนหอมขวดละสองร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทครับตอนนี้แถมชานหมากของหลวงปู่ฤาษีในน้ำมันเสกหลวงปู่หงนะครับเอาไว้เจิมนะครับเราจะเจิมตัวเจิมบ้านเจิมสินค้าเจิมอะไรก็ได้ตามสะดวกครับแต่อธิษฐานอยากอยากรู้คาถาก็เอาคาถาหลวงปู่หงก็ได้นะครับนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะนะเมติปะจะขะนะครับแล้วเราก็อธิษฐานแล้วเราก็เจิมไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือสมุนไพรหอมหรือยาดมสมุนไพรนะครับอันนี้จากสมุนไพรเก้าชนิดผมปรุงเองนะครับคนละสี่สิบห้าบาทเองนะครับก็มีหลายคนที่มาถามผมในเฟซว่าคนหนูมีกากบาทกลางฝ่ามือผมมีกากบาทฝ่ามือเข้าไปบางทีผมอยากจะมีลูกแต่บางทีแบบเออแบบมีลูกยากอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็อ่าบางคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือบางทีบอกว่าเออลูกทำไมดื้ออะไรเงี้ยจะมีวิธียังไงเอาคนที่อยากจะมีลูกก่อนนะครับก็คือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยผมขอจะบอกงี้ว่าบางคนทำไมมีลูกยากเพราะว่าหนึ่งผมเคยบอกแล้วคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคือคุณเหมือนอาสาเรามาเกิดดังนั้นคุณจะมีมารผจญนะครับ ส่วนกรณีที่บอกยังไม่มีลูกสักทีมันจะมีสองกรณีคือเด็กที่ลงมาเกิดกับคุณเนี่ยยังเกิดไม่ได้เพราะว่าบุญเขาน้อยกว่าคุณคุณมีบุญมากกว่าเขาเขาถึงยังมาเกิดกับคุณไม่ได้กับอีกกรณีคือเด็กคนนั้นมีบุญมากกว่าคุณ เขาจะลงมาช่วยคุณแต่โดนมารทั้งหลายมันขัดขวางทำให้ คุณไม่สามารถจะให้กำเนิดลูกที่มีบุญมากกว่าคุณเพื่อมาช่วยคุณได้เพราะมารจะขัดขวางดังนั้นคุณควรจะทำอย่างนี้นะฮะก็คือคนที่สมมติอยากจะมีลูก เอา ตัวคุณเองเป็นสามีคุณพาภรรยาคุณไปที่วัดไปสังฆทานให้ทำอย่างนี้คือซื้อพระพุทธรูปปางสลุงมารซื้อมีดโกนซื้อยายารักษาโรคยาอะไรก็ได้ตามสะดวก และอย่างอื่นก็แล้วแต่อาหารแห้งอะไรก็ว่าไปตามสะดวกแต่ขอหลักๆขอให้มีนี้แล้วก็มีผ้าห่มพระประธานยาวกี่เมตรก็ได้สองเมตรสามเมตรตามสะดวก เสร็จแล้วไปถึงวัด อย่าพึ่งไปถวายให้วางของไปก่อนแล้วจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งโดยที่คุณก็จุดนะฮะคนที่คุณคุณเป็นสามีคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือแต่ภรรยาคุณไม่มีก็ไม่เป็นไรจุดทั้งสองคนแล้วก็อธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้ วันนี้จะมาถวายสังฆทานขออัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาบุญรับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าจะถวายสังฆทานในครั้งนี้โดยทั่วหน้ากันเถิดและข้าพเจ้าขอส่งบุญที่จะกระทำในวันนี้ให้กับลูกของข้าพเจ้าที่จะมาเกิดข้าพเจ้าในอนาคตอันใกล้นี้ขอให้นำทรัพย์สมบัติ เอาเงินมาด้วยจะร่ำรวยไม่เงินไม่ไม่ไม่ขาดสนนะครับ บริวารสมบัติ เอาบริวารมาด้วยเพื่อมาคอยรับใช้เรามาคอยรับใช้เขานะฮะไม่ใช่ว่าเราจะได้ไปเป็นคนใช้ลูกเรานะ แล้วนำรูปสมบัติคือเอารูปร่างหน้าตาเอาหล่อเอาสวยมาด้วย แล้วก็ขอให้เอามีสัมมาทิฏฐิกตัญญูต่อบิดามารดาลงมาเกิดกับข้าพเจ้าในเร็ววันเถิด อันนี้เสร็จแล้วเราก็ไปปักสิบหกดอกแล้วก็จุดดอกหนึ่ง ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้ขอวันนี้ข้าพเจ้าไปถวายสังฆทานขออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร และก็ศัตรูหมู่มารตั้งแต่ในอดีตชาติและปัจจุบันชาติขอให้มารับส่วนบุญที่ข้าพเจ้าจะกระทำในวันนี้แล้วอย่าขัดขวางในสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกอย่างทุกสิ้นเถิดอะไรก็ว่าไปแล้วเราก็ปักหนึ่งดอกแล้วค่อยนำสังฆทานไปถวายไปถวายปกติเลยตอนกรวดน้ำตอนที่พระกล่าวยะถาแล้วก็ขอที่ส่วนนั้นก็จะกรรมในเวรในชาติปัจจุบันชาติของข้าพเจ้า รวมถึง เทพเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าเสร็จแล้วเราก็บอกว่าขออุทิศให้กับลูกที่จะมาเกิดกับข้าพเจ้าในอนาคตขอให้นำทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติรูปสมบัติและกตัญญูต่อบิดามารดามีสัมมาทิฏฐิมาเกิดกับข้าพเจ้าในเร็ววันเถิดกรวดน้ำเสร็จแล้วก็น้ำไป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 นั่นไปเทใต้ต้นไม้ อันนี้คือทำอย่างน้อยถ้าเราพร้อมจะมีลูกนะทำอย่างน้อย อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งตามที่ผมอ่าอันนี้อยู่แล้วความสะดวกแต่ละคนนะบางคนสองอาทิตย์ครั้งก็ได้ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี เสร็จแล้ว ให้ภรรยาคุณกินโฟลิกถ้าหมอให้กินอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรให้กินโฟลิกคืออะไรโฟลิกคือเป็นเม็ดเหลืองๆไปที่ร้านขายยา แล้วบอกว่าซื้อโฟลิกร้อยเม็ดนะฮะแล้วก็กินวันละเม็ดกินเวลาไหนก็ได้วันละหนึ่งเม็ดถามว่าโฟลิกกินเพื่ออะไรกินเพื่อเตรียมท้องของภรรยาคุณให้พร้อม ที่จะมีลูกแล้วเมื่อเวลาที่มันท้องแล้วพอเด็กได้รับสารโฟลิกเยอะๆแล้วพอเวลาคลอดออกมาแล้วพอสมองกะโหลกมันจะปิดเร็วทำให้เด็กคนนั้นอ่ะฉลาดเด็กคนที่ที่ที่อ่าเราให้กินโฟลิกเนี่ยหมอเขาวิจัยมาแล้วว่ากินโฟลิกเด็กมันฉลาดฉลาด ส่วนคนบอกว่าผมอยากจะได้ลูกชายผมทำยังไงก็อย่างนี้ก็คือให้คุณสังเกตภรรยาคุณหลังจากประจำเดือนหมดนับไปสิบสี่วันหรือถามภรรยาคุณว่าตอนนี้มันมีฤดูขาวมีเมือกเมือกออกมาหรือเปล่าถ้ามีเมือกเมือกออกมาแล้วเนี่ย ก่อนที่จะถึงวันที่สิบสี่คุณก็ สามีคุณคุณสามีอ่ะ เก็บกระสุนไว้สามวันอย่างน้อย สามถึงห้า วันอย่าเพิ่งปล่อยกระสุนออกไป แต่ในระหว่างนั้นให้ไปซื้อ ผงฟู หรือเบกกิ้งโซดาที่ห้างสรรพสินค้ามาผสมน้ำแล้วก็ซื้อ syringe มาด้วยใหญ่ๆ ผสมน้ำเสร็จแล้วก็เอา syringe อ่ะ ดูดไอ้ผงฟูที่ผสมน้ำน่ะฉีดล้างสวน บริเวณช่องคลอดเข้าไว้ หลังจากนั้นคุณเพื่อให้บรรยากาศให้ให้ภายในของช่องคลอดเป็นด่างหลังจากนั้นคุณก็ทำกิจกรรมอะไรก็ว่าไปที่อยากได้ลูกชายนะ คุณทำติดต่อกันอย่างน้อยสามวัน อันนี้คืออยากได้ลูกชายส่วนอยากได้ลูกสาวไม่ต้องทำอะไรคือพอประจำเดือนหมดไม่นานสักหลังจากเจ็ดวันไปแล้วอีกสักเจ็ดวันคุณก็ทำกิจกรรมไปเลยอะไรไปเลยแต่ว่าคุณอยากจะได้ลูกที่ดีอยากจะได้ลูกอภิชาตบุตรอยากจะได้เลือกสเปคคุณก็ทำอย่างนี้ส่วนคนที่มีอายุเยอะแล้วสักห้าหกสิบแล้วแล้วลูกดื้อแต่ว่าลูกอยากคุณลูกคุณอยากจะมีหลานคุณกำลังจะมีหลานคุณก็พาลูกสะใภ้หรือลูกสาวคุณไปทำสังฆทานวิธีเดียวกันได้โดยคุณเป็นคนจุดธูปด้วยแล้วก็ให้ลูกสะใภ้หรือหรือลูกสาวคุณจุดธูปด้วยแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร ส่วนตัวเองบอกว่าลูกดื้อ ลูกดื้อเราจะทำยังไงดีคนที่มีกากบาทฝ่ามือนะบางทีลูกดื้อลูกไม่เคยฟังแล้วก็เถียง ให้คุณทำอย่างนี้เวลาคุณไปทำสังฆทานจุดธูปหนึ่งดอก ตอนจุดธูปหนึ่งดอกนะบอกเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะแล้วคุณก็บอกว่าคุณขออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรคือ ลูกของคุณเนี่ยนะในอดีตชาติที่คุณเคยทำหากคุณเคยทำกรรมอะไรกับลูกคุณ ชื่อนายนี้นามสกุลนี้หรือนางสาวนี้นามสกุลนี้ในอดีตชาติที่คุณเคยทำให้เขาทุกข์กายทุกข์ใจคุณสำนึกผิดแล้วขอขมาลาโทษด้วย ข้าพเจ้าขอขมาลาโทษด้วยขออโหสิกรรมยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วย คือพูดต่อตอนที่จุดหนึ่งดอกว่าหากข้าพเจ้าเคยได้ทำให้ นายนี้นามสกุลนี้คือลูกชื่อลูกชายเราหรือชื่อลูกสาวเรานางสาวนี้นามสกุลนี้หรือนางนี้นางนี้ ให้ทุกกายทุกใจในอดีตชาติ ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วข้าพเจ้าขอขมาลาโทษด้วยตอนจุดหนึ่งดอกก่อนถวายสังฆทานนะทำสังฆทานนี้ให้ลูกนะ แล้วคุณก็ไปปักแล้วตอนกรวดน้ำคุณก็อธิษฐานปกติตอนสวดมนต์นั่งสมาธิคุณก็อุทิศปกติให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วคุณก็บอกว่าข้าพเจ้าขออุทิศส่วนส่วนให้แก่ นายนี้ นามสกุลนี้คือลูกเราหรือนางสาวนี้หรือนางนี้นามสกุลนี้ลูกลูกเรา หากข้าพเจ้าเคยได้ทำให้ นายนี้นามสกุลนี้ลูกสาวนี้นามสกุลนี้ ทุกกายทุกใจในอดีตชาติ ข้าพเจ้าขอขมาลาโทษด้วยขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยทำอย่างนี้เพียงแค่ไม่กี่ครั้งลูกคุณจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย ก็ผมบอกแล้วว่าบางทีคนที่มีกากบาทกับฝ่ามือแล้วคุณไม่ได้ตั้งสเปคขอลูกมาเกิดมันมันจะเจอพวกมารเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ ลงมาแฝงแล้วลงมาเป็นลูกคุณมาให้คุณชดใช้กรรมดังนั้นเนี่ยอันนี้ลองไปพิสูจน์กันรายการบิ๊กหามาเล่าเนี่ยเป็นการ เอามาเล่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลดังนั้นไม่เชื่อต้องพิสูจน์เพราะอย่างหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ต่างต่างนักวิทยาศาสตร์ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าจะไปดวงจันทร์ได้เขาไม่เชื่อจะบินได้เขาไม่เชื่อเขาก็พิสูจน์ และสุดท้ายมันก็ทำได้เพราะหลายๆคนบอกว่าไม่เชื่อเราจะบินได้แต่สุดท้ายเห็นไหมฮะเขาก็ทำจนจนสำเร็จดังนั้นเราต้องถือว่าถ้าเราไม่เชื่อเราต้องพิสูจน์ถ้าพิสูจน์แล้วมันใช่เราก็เก็บเป็นความรู้หรือไปบอกต่อแต่ถ้ามันพิสูจน์แล้วมันไม่ใช่มันไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องไปจำให้รกสมองเท่านั้นเอง ส่วนวิธีที่อันนี้ที่ผมแนะนำผมพิสูจน์จากหลายๆคนจากที่คนที่เคยเป็นลูกค้าผม ผมแนะนำทุกคนไปแล้วเขาก็ได้ผลแม้แต่ตัวผมเองผมก็ทำแล้วก็ได้ผลในการที่เราเลือกสเปคคุณจะซื้อคอมพิวเตอร์คุณยังเลือกสเปคเลยแต่คุณต้องมีเงินก่อนไงที่คุณจะไปเลือกสเปคอยู่ดีคุณไม่มีเงินคุณบอกว่าคุณได้คอมพิวเตอร์สเปคนี้สเปคสเปคนี้ใครจะจัดให้คุณดังนั้นวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปจนจบนะครับก็ขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนาทุกอย่างนะครับขอบพระคุณครับ